ใช่ครับ นี่ก็คือบูธที่ Promenade เรายกรถจาก B Autohaus มาให้ดูถึงใกล้ๆ Promenade กันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเป็นบูธแบบนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง เราไปดูกัน สวัสดีครับ และนี่ก็คือกระบวนการที่เรากำลังจะเอารถเข้าห้าง Promenade นะครับอ่าเรามาดูกันว่าบูธครั้งนี้เนี่ยเราเอารถมาด้วยกันทั้งหมด สาม คันนะครับ เอาผาดใหม่ สาม สามศูนย์ สี่ศูนย์ แล้วก็Macan นะครับสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่ก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปข้างในกัน ลุยวู้แล้วครับ นี่เรากำลังจะเข้าประตูนี้ครับ เราอยู่ในลานจอดรถชั้นหนึ่งนะครับอ่าเราจะเอาเข้าด้วยกันทั้งหมด สาม คันแล้วรปภนะครับกำลังที่จะเปิดประตูให้เรานะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าไปกันครับ ก็คือจุดที่หวาดเสียวที่สุดครับ เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้หูของเรานะครับ ไม่โดนขอบสองข้างนี้นะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆ เราจะแก้ปัญหาด้วยการพับหูด้านข้างนะครับอ้าวเราก็รอดขึ้นมาแล้วนะครับ Alphard ของเรานั้นใหญ่กว้างมากๆ นั่งสบายสุดๆครับแอร์เย็นอ่าแล้วก็มีเพื่อนของเราข้างหลังนะครับ Macan นะครับเข้ามาแล้วก็มี Alphard สี่สิบ อีกคันหนึ่งนะครับ Macan เข้ามาอย่างง่ายนะครับ โอเคเรามาถึงด้านหน้าแล้วนะครับ เพื่อที่จะเตรียมเข้าไปจอดอีกทีหนึ่งโอเคเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อไปนะครับเราก็เข้ามาอยู่ในห้างเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆไหลเข้าไปนะครับเอ้ยตรงนั้นน่าจะไปไม่ได้โอเคครับเราก็เข้ามาอยู่ภายในห้างแล้วนะครับเราต้องคอยขยับของต่างๆหน่อยนะครับ เพื่อจะเอารถเข้ามาในห้างได้หักซ้าย ซ้ายซ้ายหักสุดเลยอ่าโอเคครับเราก็เอารถเข้ามาได้ทั้งหมด สาม คันแล้วนะครับ บูธของเรานะครับจะอยู่ข้าง Nice to meet you แล้วก็ Starbucks เลยนะครับ สามารถแวะเวียนกันมาได้ โอเค แล้วก็มาถึง พอบูธเราจัดเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเรียกแท็กซี่กันไปก่อนนะครับล่าสามคันนะครับ จอดแบบนี้นะครับ มีคนดูอยู่ด้วย Vellfire สี่สิบเอ้ยไม่ใช่ Alphard สี่สิบ นะครับ มีพร้อมส่งหลายคัน แล้วก็Macan พร้อมส่งพร้อมส่งเลยนะครับ ออปชั่นประมาณ หก ล้านนี้ แต่เราขายแค่ ห้า ปลายๆนะครับ ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ Macan สวยมากครับภายในสีดำแล้วก็นี่Cayenne นะครับ ซื้อคันนี้ประหยัดไปได้หลายล้านนะครับ เพราะว่ารุ่นใหม่ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ แปด ล้านนะครับแปดล้านนิดๆด้วย แปด ล้านกว่า คันนี้จะอยู่ไม่ข้าม เจ็ด ล้านแล้วนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆ นี่มีตรงนี้นะครับมี Adaptive Cruise Control ก็เลยได้ออกมาเป็น สาม คันนี้นะครับ ตอนแรกจะเป็น Alphard สีแดง แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ สาม แล้ว Alphard สีแดงก็ได้ขายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เลยมาเป็น Cayenne คันนี้แทนก็หวังว่าถ้าใครอยากจะมาดูนะครับ ก็มาได้เลยเดี๋ยวถ้าเป็นรุ่นอื่นยังไงเดี๋ยวจะส่งรูปให้อีกทีนะครับ สามารถแอดไลน์มาได้เลย Fuji ซี เค แล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำรถดีๆ ราคาดีๆ ให้ถูกใจความต้องการอย่างแน่นอนครับ แล้วเจอกัน